ทุกท่านคะเมื่อกี้จอยแนะนำตัวมีใครสงสัยไหมคะว่าจอยอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่ได้ ต้องมาพูดวิสัยทัศน์ของตัวแทนประกันชีวิตทั้งทที่จอยเป็นอะไรคะ เป็นหมอแล้วก็เป็นทหารนะคะ วันนี้นะคะจอยจะมาเฉลยว่าทำไม ก่อนอื่นจอยขอเล่นเกมก่อนได้ไหมคะวันนี้ค่ะให้ทุกคนช่วยกันทายนะคะว่าจอยจะเล่าถึงเรื่องของสิ่งของสิ่งหนึ่งค่ะที่จอยเชื่อว่าทุกคนนะคะ ต้องเอามาด้วยในวันนี้ มันเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ในปัจจุบันนะคะทุกคนแทบจะขาดไม่ได้ตื่นเช้ามาแทบจะต้องหยิบมันนะคะเป็นสิ่งแรก โอ้เก่งมากเลยค่ะขอบคุณนะคะจอยจะเล่าถึงเรื่องของโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์นะคะมีต้นกำเนิดมาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะเริ่มมาจากคุณอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะคะสร้างโทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์แบบมีสายเนาะ ผ่านมาหนึ่งร้อยปีค่ะเรามีโทรศัพท์แบบไร้สายเป็นครั้งแรกซึ่งสมัยก่อนนะมันเป็นโทรศัพท์ที่โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวถูกไหมคะ ต่อมาวิวัฒนาการเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะแค่ค่ะ คำคำหนึ่งที่ท่านพูดบนเวทีคือ สตีฟ จ็อบส์บอกไว้ว่า อันเนี้ยมันจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เห็นไหมคะว่าเมื่อบุคคลคนหนึ่งค่ะมีวิสัยทัศน์ต่อของอะไรสักอย่างหนึ่งมีวิสัยทัศน์ต่อองค์กรของเขาอะค่ะมันทำให้เกิด ผลกระทบเชิงบวกมากมายที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบัน หนึ่งขึ้นมานะคะ โรงพยาบาลนี้บอกว่า เราจะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน หลังจากประโยคนี้ทุกท่านคะโรงพยาบาลในใจของท่านเหลืออยู่กี่โรงพยาบาลคะ เราจะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่สร้างองค์ความรู้และบริการที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งเขาจะมองภาพข้างหน้าแล้วเขาชี้ให้ทุกคนในองค์กรเห็นภาพปลายทางขององค์กรค่ะ ข้อสองก็คือผู้ตามทุกคนในองค์กรนะคะ ก็มีแรงขับเคลื่อนเพื่อก้าวเข้าสู่องค์กรแบบนั้น ข้อที่สามเวลาเขา เจออุปสรรคใดๆก็ตามค่ะองค์กรนั้นจะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วว่าเขาเองซึ่งอย่างที่จอยบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะว่าจอยอ่ะ เป็นคนเรียนเก่งแต่จอยทำอย่างอื่นไม่เก่งเลยเวลาไปเนี่ยก็ต้องให้พี่ๆทหารเขาทำอาหารให้จอยทานนะคะ แล้วก็จอยก็ยังเปิดคลินิกส่วนตัวนะคะเป็นคลินิกผิวหนังนะคะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ในวันหนึ่งค่ะ ทุกท่านคะ จอยขออนุญาตเล่านิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านฟังมาจนถึงตอนนี้ ชีวิตจอยมีน่าจะมีอะไรที่ขาด แล้วก็รู้สึกไม่เติมเต็มไหมคะ ถือว่าเป็นชีวิตที่แบบ ระดับที่ค่อนข้างโอเคไหมคะ มาตรฐานเนาะ แล้วทำไมจอยถึงมายืนอยู่ที่เนี่ย มายืนอยู่ในอาชีพเดียวกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าจอยอะค่ะ เกิดจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ จอยเชื่อว่าเกินครึ่งห้องในที่นี้ต้องรู้จักหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสู้ดีวะ หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนโดยคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ท่านเป็น คุณหมอที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ท่านชื่อคุณหมอกฤษไทยนะคะ วันที่ท่านออกหนังสืออะค่ะ เป็นช่วงเวลาท้ายๆแล้วเนาะ ซึ่งพอประกาศขายหนังสือ จอยซื้อหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่ล็อตแรก และจอยได้รับหนังสือเล่มนี้อ่านจบในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และจอยค้นพบว่าน้ำตาอาบแก้มทั้งสองข้างค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้ มีอยู่บทหนึ่ง มีอยู่หน้าหนึ่งที่ทำให้จอยเปลี่ยนจากจอยคนเดิมมาเป็นจอยทุกวันนี้ค่ะ คุณหมอเขียนไว้ว่า แต่คุณเชื่อไหม ผมไม่เสียดายชีวิตที่ผ่านมาเลยนะ ผมมีช่วงชีวิตที่ผ่านมาโคตรดี ดีแบบไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่อยากย้อนกลับไปแก้ไขอีกเลย ไม่มีอะไรที่อยากกลับไปแก้ไขในอดีตเลย ผมชอบชีวิตตัวเองในทุกวันนี้มากๆ ทุกท่านคะวันนั้นที่จอยอ่านมันเกิดความคิดขึ้นมาค่ะ มันเกิดความคิดว่า เราทำงานใช้ชีวิตที่ถือได้ว่าดีมากๆ แต่ทำไมชีวิตเราสิบปีที่แล้วหลังจากเรียนจบจนกระทั่งถึงวันนี้ที่นั่งอ่านหนังสืออะค่ะ จอยบอกได้ว่า จอยไม่สามารถพูดคำคำนี้เหมือนคุณหมอได้ เพราะว่าชีวิตจอยตื่นมา ไปทำงานตรวจคนไข้ตามล็อกเวลาถึงเที่ยง มีประชุมบางทีมีสอนแพทย์ที่จบใหม่ ตอนบ่าย ไปประชุมพัฒนาคุณภาพไปประชุมกับผู้อำนวยการ คือทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวัน เสาร์อาทิตย์ เข้าคลินิกส่วนตัว เหมือนตัวเองนั่งหาเงินอยู่ตามวงจรที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ แล้วจอยรู้สึกว่าสิบปีก่อน มันเวลาหายไปเลยอะ เวลาช่วงชีวิตของจอยสิบปีอะจอยไม่เห็นอะไรที่พัฒนาอยู่ในใจตัวเองเลยสักอย่าง วันนั้นค่ะจอยไปทำงานด้วยความรู้สึกที่ว่า จอยอยากเป็นคนหนึ่ง ตอนนี้จอยตัดสินใจแล้วจอยจะเป็นคนหนึ่ง ที่วันวันหนึ่งจอยสามารถพูดได้เต็มปากว่าจอยไม่อยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไรอีกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จอยคิดได้ก็คือ ถ้าจอยอยากจะเป็นคนคนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จอยต้องเปลี่ยน จอยต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวสักอย่างหนึ่ง จอยจะต้องทำปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นเวลาวินาทีเดียวที่เรามีอ่ะ ให้มันคุ้มค่าให้ได้ค่ะ ทำยังไงจอยถึงจะเกิดคำนี้ขึ้นในใจอ่ะ จอยเริ่มจากสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ จอยวาดภาพตัวเองในอนาคต ทุกคนเริ่มสังเกตอะไรหรือยังคะ จอยเริ่มวาดภาพตัวเองในอนาคตว่าจริงๆเราอยากได้อะไร จริงๆก็คือเราอยากจะใช้ชีวิตเป็นหมออยู่ค่ะทุกคน แต่จอยรู้ว่าเวลาของเรามันไม่ได้เหลือเยอะ ชีวิตเราอะค่ะ จะมีความหมายก็ต่อเมื่อเรามีเวลาที่ได้ใช้ชีวิต จอยอยากมองเห็นภาพตัวเองได้ไปเที่ยว ได้ไปท่องในโลกกว้างค่ะ ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ยนะคะมันเกิดมามีความหมายอะไรบ้าง จอยอยากใช้ชีวิตกับลูกทั้งสามคนให้มันเยอะกว่านี้ ไม่ต้องไม่ต้องทำแต่งานนะคะ จอยคิดว่าอีกมุมหนึ่งก็อยากมีความสำเร็จบางอย่าง ซึ่งสำหรับตัวจอยอาจจะไม่ได้ต้องใหญ่โตก็ได้ แต่ทำให้เรารู้สึกว่าช่วงที่สิบปีที่ผ่านมาเราย้อนกลับไปแล้วเราได้อะไรบ้าง จอยอยากรายล้อมไปด้วยบุคคลที่ให้กำลังใจเรา บุคคลที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วมีความสุข และสุดท้ายจอยอยากจะคืนสิ่งต่างๆ ให้มันกลับไปที่สังคมด้วยค่ะ และโชคชะตาหลังจากที่เราคิดสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็ได้นำพาบุคคลสี่ท่านที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนเปลี่ยนชีวิตของจอยค่ะ ท่านแรกนะคะ พี่กุ้งอุทิสาแก้วสม พี่เป้าชัยสิทธิ์รุ่งคุณากรเป็นผู้ชักชวนจอยเข้ามาสู่ในอาชีพนี้ค่ะ หลายคนถามชอบถามคำถามหนึ่งกับจอยว่าสองคนนี้เขาได้จอยมาได้ยังไง เขารีคูดจอยยังไง ทุกท่านคะที่เห็นจอยยืนแข็งแรงเติบโตมาจนถึงตอนนี้เหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะแผ่กิ่งก้านสาขา วันหนึ่งจอยเคยเป็นจอยเคยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันเล็กมากๆในอุตสาหกรรมนี้ค่ะ สองคนนี้เขารักเมล็ดพันธุ์นี้ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรค่ะ เขาดูแลจอยตั้งแต่ คือจอยเรียกได้แทบได้ว่าศูนย์เลยอะในอุตสาหกรรมนี้แล้วเขาเลือกดินที่ดีที่สุดให้จอย เขาเลือกปุ๋ยที่ดี เขาเฝ้ารดน้ำและเขาก็ให้หัวหน้าอีกสองท่านก็คือพี่พี่จริงจัง แล้วก็พี่เฉคุณอำไพคุณธรรมพิบาลอุดม ทั้งสี่ท่านอะลดผัดกันรดน้ำจนจอยเติบโตและแข็งแกร่งในวันนี้ ในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ จอยต้องเรียกได้ว่าโชคดีมากๆที่เจอคนที่ดูแลเราจนเรารู้สึกเกิดมาชีวิตนี้โชคดีแล้วค่ะ และยังไม่หมดค่ะ ในภาพก็ยังมีพี่ออฟ พี่ปอ แล้วก็ทีมงานทุกคนใน เอ็น ที พี Wealth ของเรานะคะ ที่ถือได้เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ผลักดันจอยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ หลังจากที่เรามองเห็นภาพในอนาคตแล้วอะค่ะ อาชีพนี้ถูกดึงเข้ามาแทนที่อาชีพเดิมที่จอยทำค่ะ และจอยเข้ามาเรียนในโครงการ เอฟ เอ Prime ค่ะ แล้วภาพนี้มากลายมาเป็นภาพนี้ได้ยังไง วันนี้จอยมีข้อสรุปเพื่อมาร้อยเรียงให้ทุกท่านฟังค่ะ ระหว่างที่จอยพัฒนาตัวเองค่ะ จอยไม่ได้ทำอาชีพนี้อาชีพเดียวค่ะ จอยไปลงเรียนอีกหลายคอร์สเลย เพราะจอยคิดว่าถ้าคนเราจะเติบโตอ่ะ เราต้องมีวิชาให้ครบทุกด้าน เรามีวิชาหมออย่างเดียวไม่ได้ เราทำไมชีวิตนี้เราไม่เคยมีวิชาชีวิตเลย จอยออกไปเรียนคอร์สต่างๆ ที่เขามีสอนจนเรียกตัวเองได้ว่าเป็นคนอายุน้อยร้อยคอร์สค่ะ ทุกท่านมีใครเป็นเหมือนจอยไหมคะ มีใครลงคอร์สไว้แล้วก็คือแบบเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแล้วคอร์สก็เต็มไปหมดเลยไหมคะ จอยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ลงเรียนหลายคอร์สมาก มีโค้ชท่านหนึ่งของจอยบอกว่าถ้าหมอจอยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้จอยอ่านหนังสือ เขาให้ list หนังสือจอยมาร้อยเล่มค่ะ เป็นหนังสือเพื่อเปลี่ยนชีวิต แล้วมีเล่มหนึ่งค่ะ ถูกเขียนโดยผู้ชายคนหนึ่งชื่อวีเชน ลัคเคียนี คนคนนี้ค่ะ เขาเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัทชื่อ Mindvalley ทุกท่านที่บ้านมี Netflix ไหมคะ ใน Netflix อะค่ะ เราดูอะไรคะ เราดูพวกหนัง ดูละคร ดูซีรีส์ ถูกไหมคะ แต่คนที่สมัครสิ่งที่คล้ายๆกับ Netflix อะค่ะ ชื่อว่า Mindvalley อะ เป็นคนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ข้างในจะมีคอร์สพัฒนาตัวเองให้ท่านเลือกเป็นร้อยๆคอร์สเลย แล้วดูเท่าไหร่ก็ได้คล้ายๆ Netflix ค่ะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็มีทั้งคอร์สฝึกเรื่องของจิตใจ เรื่องของการงาน เรื่องของการใช้เงิน และก็เรื่องของสุขภาพค่ะ เขาเป็น ซี อี โอ ที่เขียนหนังสือขายดีเล่มหนึ่งอะค่ะ ชื่อว่า The Code of Extraordinary Mind หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนคนให้มีจิตใจเหนือคนทั่วไปค่ะ เขาบอกว่าในชีวิตคนเราเกิดมามีระดับของจิตสำนึกอยู่ทั้งหมด สี่ ระดับค่ะ ระดับแรกเป็นระดับที่ทุกคนทั่วไปเคยเจอ จอยก็เคยเป็นมาก่อน เราเป็นผู้โดยสารในชีวิตนี้ค่ะ ผู้โดยสารในชีวิตคือนั่งรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาจะพาเราไปจอดที่ไหนก็ได้ เขาจะพาเราไปเจออะไรก็ได้ เราไม่สนใจทั้งนั้น เพราะเราเป็นแค่ผู้โดยสารค่ะ แต่เราเป็นผู้โดยสารที่คิดว่าจริงๆวันนี้ที่เราจนค่ะ เราจนเพราะพ่อแม่เราจนไง เราจนเพราะรัฐบาลนี้มันไม่ดี เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเราเลยยังไม่มีเงิน เราใช้ชีวิตแบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้ แล้วก็ไม่เคยคิดอะไรได้ด้วยตัวเอง และไม่คิดว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ เขาเรียกว่าระดับผู้ถูกกระทำค่ะ ระดับที่สองค่ะทุกท่าน จอยเชื่อว่าในห้องนี้ค่ะ ทุกคนต้องอยู่ระดับที่สองเป็นต้นไป เพราะอะไรคะ เพราะระดับที่สองคือผู้สร้างความจริงด้วยความคิดค่ะ เราสร้างความจริงจากที่เรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร เช่น เป้าหมายเราคือ เอ็ม ดี อาร์ ที เอ็ม ดี อาร์ ที ซอยเป็น สิบสอง เดือน เราต้องทำเดือนละเท่าไหร่ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือผู้สร้างความจริงจากความคิด เริ่มรู้แล้วว่าอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เกิดจากการที่มีคนบอก เกิดจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นต้น แต่จอยอยากให้ทุกคนนะคะ เลื่อนระดับจิตสำนึกของตัวเอง ให้มันอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับสามค่ะ ระดับสามเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำจิตนิ่ง และคิดกับตัวเองว่าชีวิตเนี้ยในเวลาที่เหลืออยู่เนี้ยคุณต้องการอะไรจริงๆคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคุณจะต้องอยากได้สิ่งนั้นจากตัวของตัวเรา ไม่ใช่อยากได้เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าคุณต้องติด เอ็ม ดี อาร์ ที ไม่ได้อยากได้เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าคุณอยู่ใน ซี เอ บี ห้าปีห้าล้าน แต่มันคือสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ สิ่งที่เป็นภาพในอนาคต คุณอยากให้อะไรกับคนอื่น คุณอยากได้อะไรที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ต้องมีแรงบันดาลใจ ภาวะนี้เกิดเมื่อคุณขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างมากพอ คุณมีความรักกับคนมากพอ คุณมีความเมตตาและให้อภัยกับทุกคน คุณจะเกิดภาวะที่เรียกว่าระดับที่สามค่ะ ส่วนระดับสุดท้ายที่ทุกคนอยากจะไปให้ถึง คือระดับที่เรียกว่าระดับที่สี่ค่ะ ระดับการเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต คุณเคยเห็นไหมคะว่าใครบางคนทำอะไรบางอย่างโดยไม่นึกถึงค่าตอบแทนแล้ว เรื่องเงินหรือเรื่องทรัพย์สิน เรื่องความมั่งมีไม่มีประโยชน์กับเขา สิ่งที่เขาเกิดขึ้นมาทุกวันนี้ค่ะ เพราะเขาจะเปลี่ยนให้โลกมันดีขึ้น เกิดมาเพื่อทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ วิธีที่จะทำให้เราได้วิสัยทัศน์เป็นของตัวเองค่ะ วันนี้จอยเอามีมาแจกทุกท่านด้วยนะคะ คุณวิเชนเขาให้คำถามสามคำถามค่ะ ที่สำคัญที่สุดที่คนคนหนึ่งควรจะได้ตอบสักครั้งในชีวิตนี้ที่เกิดมาค่ะ ทุกท่านสแกน คิว อาร์ code อันนี้ได้เลยนะคะ จะเป็น คิว อาร์ code ที่สแกนออกมาแล้วจะเป็น พี ดี เอฟ ที่เราสามารถที่จะกลับบ้านไปเขียนเพื่อการมองเห็นตัวเองที่ดีกว่าเดิมที่ลึกกว่าเดิมนะคะ เราต้องตอบคำถามสามคำถามนี้ค่ะว่าวันที่ข้างหน้าที่เรามองเห็นภาพตัวเอง เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนคะ ข้อสอง เราอยากเห็นตัวเองเติบโตในเรื่องอะไรบ้างค่ะ แล้วข้อสามคือเราจะส่งคุณค่าอะไรต่อให้ผู้อื่นบ้างค่ะ เวลาเราเขียน ปกติแล้วเนี่ยคุณวิเชนเขาบอกว่าเราจะไม่เขียนเป็นตัวเงินเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณอยากได้เงินเพราะอะไรบางอย่าง เช่น อยากให้พ่อแม่อยู่สบาย อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ คุณต้องมองภาพว่าคุณเห็นสิ่งเหล่านั้น แล้วมันเกิดความอิ่มเอมใจ เกิดอารมณ์อะไรเกิดขึ้นกับ